หมดแล้วไปหาดูเอง
อยู่ดีวิดีโอเขาแบบ
เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม
ได้
แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตาม ฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ แต่ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เททั้งหัวใจ
ร้อนเหรอ ไหวไหมเนี่ย
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน
ไหวดิ
สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตาตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
ป้าจะตัดผมเหรอ
เธอนั้น
โอเค โทษโทษโทษอ่ะใครร้องไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นเวทีเลยเดี๋ยวจะแจกของแล้วเพลงสุดท้ายแล้ว เมื่อกี้ใครขอขึ้นมาขึ้นมาเลยจะแจกของแล้ว มา เอาไม่
ตัวเขาขอเพลงของใหม่
มาขึ้นมาไม่ขึ้นไม่ให้
ไม่เคยบอกว่าเรารักกัน ใครไม่แอบพูดกันว่าได้รักคนเราแบบคือของคล้ายๆกันก็คงกับเรื่องแทนกันเลยมีครั้งหน่อยก็ชวนไปเลี้ยงกัน ไม่ได้กินทุกวันเข้าใจไหมพ่อแม่บอกเราเองว่าไว้ใจเดินจูงมือช่วยเธอกระเป๋าถ้าเดินคนเดียวก็กลัวจะเหงา ทางมันไกลไม่อะไรกันจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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 อะไรจริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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 อะไรกันนะ ก็เป็นคนดีคบกันเอาไว้ก็บอกเราเป็นแฟนกันได้ไง ไม่ใช่ ไม่ใช่ เธอวันก่อนบังเอิญมีตัวฟรีนั้นน่าดูก็เลยมาดูหนังพอตอนกลับก็เพลงมันน่าฟังว่าคนมันเต็มนั่งใกล้กันนี้จับมือกันไปก็กลัวจะหาย มองตากันก็บอกว่ามีอะไรอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่คือวิดีโอถ่ายไปยาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไรจริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เคยอะไรกันมานะก็เป็นคนดีคบกันเอาไว้มาบอกเราเป็นแฟนกันได้ไง ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆแค่ไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกันเฉยๆ ไปกันตั้งหลายคนนักข่าวก็เอาแต่รูปคู่มาลง
ไม่มีพิธีกรแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไรจริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นอะไรกันมานะก็เป็นคนดีคบกันเอาไว้มาบอกเราเป็นแฟนกันได้ไง ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไรจริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นอะไรจริงๆนะ
ถ่ายรูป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 เสร็จแล้ว
พี่พอสก่อนค่ะพอสก่อนเนาะ เออ พี่เล็กคะ อันเชิญค่ะ
อะไร
ตาพี่เล็กแล้ว
เอาขอบคุณทั้งหกคนมากค่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย
สูดหายใจลึกๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพูด
ลดคีย์ให้หน่อย
โอเคเปล่า ตัว
ลดคีย์ไม่ได้เหรออะไร
ไม่ใช่หมายถึงว่าไหวเหรอ
ไหว ร้องเพลงนะ
เล็กนะร้องเพลง
ออกทางนู้นออกทางนี้ไม่ได้ มันแน่น
ก็ให้เล็กร้องตรงนี้ก็ได้
มาดิ
เอาไมค์มาให้เล็กร้องตรงนี้ดิ
เอาไม้ไว้เลย
เอาไมค์มาให้เล็ก
โอเคเหรอ ไหวเหรอ
ไม่ไม่ได้ป่วยซะหน่อย
เอออันนี้ของใครวะ แตงกวา
จอยร้องได้